พวกเรา
ATLAS สวัสดีครับ เจ ATLAS นะครับ
สวัสดีครับเออร์วิน ATLAS ครับ
สวัสดีครับนิโอน ATLAS ครับ สวัสดีครับไทย ATLAS ครับ สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับ
สวัสดีครับ Nice ATLAS ครับ
ตูมชอบคนไหน
สวัสดีครับจูเนียร์ ATLAS ครับ
ขอขอโทษนะ ขอย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้ไหม เพราะว่าเพราะว่าอุ้ยหนูทำไมตัวสูงกันจังเลยลูก ตายแล้วฉันเป็นครั้งแรกที่มะตูมไม่เคยสัมภาษณ์วงไหนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีระดับสายตาเท่าๆกันนะฮะถามความรู้สึกน้องๆดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับที่มาเยี่ยมงานของเราในวันนี้สำหรับ Idol Exchange X Agafa ครับ
ครับอย่างแรกก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ทาง Idol Exchange แล้วก็ Agafar ให้เรามามีส่วนร่วมในงานนี้ครับ แล้วก็ทำให้เราได้มาเจอกับเอลิสครับ เพราะว่าเราคิดถึงมาก <laughs> คือเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยที่เราได้มาเจอกัน
ใช่ ไม่ได้เจอกันนานเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงในสถานการณ์โควิด มันอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการพบปะเจอกับแฟนๆ และที่สำคัญมีผลกระทบในด้านไหนบ้างครับ เช่นการนัดเจอการซ้อมการถ่ายทำ เอ็ม วี บ้างไหมฮะน้องๆ หนูก็ได้ลูก หนูพี่อยากฟังหนูจ้ะเชิญจ้ะ
ครับก็จริงๆเอ่อมีผลกระทบ ครับ <laughs> แน่นอนนะครับว่าเอ่อเรามีสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีเขาเรียกว่ามาตรการดีกว่าที่เราต้องแบบ active การมีการตรวจ เอ ที เค กันทุกครั้งที่เราจะซ้อมทุกสามวันก็ เลยทำให้การทำงานออกมาได้แบบ flow ที่สุดครับใช่
แต่ไม่ว่าจะมีสถานการณ์โควิดยังไงก็แล้วแต่ ความรักและความเหนียวแน่นของแฟนๆยังอยู่เสมอถูกต้องไหมฮะ ขอเสียงหน่อยอีกครั้งได้ไหมฮะ ยังมีแฟนๆตามมา support อยู่ พูดถึงผลงานบ้างดีกว่า ตอนนี้น้องๆมีผลงานมาแล้วกี่ซิงเกิลครับ สอง อ่ะมีคนตอบแทนแล้วฮะ ด้านล่างตอบแทน มีซิงเกิลอะไรบ้างฮะ ส่งไลน์ได้ไหมฮะ ผมฟังไม่รู้เรื่องฮะ มีซิงเกิลอะไรบ้างครับลูก
ครับ ก็ตอนนี้ ATLAS นะครับ ได้ปล่อยไปแล้ว สอง ซิงเกิลนะครับ ก็มี Mayday Mayday นะครับ เป็นซิงเกิลเดบิวต์แล้วก็ที่ปล่อยไปล่าสุดเลยครับ โลเลครับผม
โลเล โลเลนี่มันที่มาร้องโลเลโลเลโลเลใช่ไหมเอาไม่ใช่ พี่ร้องได้ เธอโลเลโลเลก็เธอมันโลเลโลเลใช่ไหมอ่า เห็นไหมฟังอยู่ บอกเลยว่าน้องๆมีแค่สองซิงเกิลแต่อย่างที่บอกว่าจะมีผลงานเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วในครั้งนี้เนี่ย Idol Exchange จะจัดในอาทิตย์หน้าวันที่ เจ็ด วันที่ แปด ได้ข่าวว่ามีการเตรียมโชว์มาด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ก็
น้ำจิ้มหน่อยได้ไหมลูก น้ำจิ้มให้เขาหน่อยได้ไหมลูก
เอลิสอยากดูอะไรบ้างครับ ก็แน่นอนครับก็จะมีเพลงทั้งสองซิงเกิลที่พวกเราได้ทำออกมา มีโชว์แน่ แต่ว่าด้วยความที่ครั้งนี้เป็น special show แล้วก็เราก็ไม่ได้เจอ ALIZ นานเนี่ย ก็จะมีโชว์พิเศษแน่ๆ อาจจะมีมากมีน้อยก็ต้องไปรอดูกันวันที่ เจ็ด นะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็นโชว์พิเศษที่น้องว่าเจอกันวันที่ เจ็ด แปด ณที่แห่งนี้นะครับสำหรับ Idol Exchange นะครับ เอาละฮะ ฝากหน่อยครับทั้งผลงานช่องทางการติดตามของทุกคนอ่ะพี่ให้พื้นที่ฝากได้เต็มที่เลยลูก
ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยครับ มีทั้ง Instagram YouTube Twitter TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ เขียนว่า atlas underscore official underscore th ได้เลยนะครับผม ใช่ครับผม
Uh, first of all, we would like to thank uh, Agafar Thailand and Idol Exchange for inviting us on stage today and for us to perform on the seventh. So we already released two singles. First is our debut single, Mayday Mayday, and our next single, uh, Lole. Yeah. <laughs> Thank you so much for coming today.
โอเคครับผมและนี่คือ ATLAS ครับ